สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆช่องแก๊งคุงสตอรี่ทุกคนด้วยนะครับ ใครมีปัญหาเหมือนผมไหมครับ ผมว่าหลายๆคนต้องมีปัญหาเหมือนผมแน่เลย คือผมเปิดช่องนี้เนาะช่องแก๊งคุงอะครับ ได้ประมาณ เดือนกว่าๆแล้วครับ เกือบสองเดือนเนาะแรกๆเนาะยอด sub มันก็ขึ้นปกตินะครับ วันละ sub สอง sub เนาะก็ขึ้นปกติ แล้วทีนี้ พอมาหลังๆเหมือนเพื่อนๆเริ่มเข้ามาเยอะเนาะก็เหมือนมีคอมเมนต์แบบคอมเมนต์แบบว่าเอ้ยให้กำลังใจแล้วนะเอ่อบวกหนึ่งแล้วนะ อะไรอย่างนี้ ผมก็ไม่ทันได้ติดได้รู้เรื่องพวกนี้เนาะแล้วทีนี้พอเขาติดตามเรามา พอเขาติดตามเรามาปุ๊บเรายังไม่ทันไปดู YouTube เขาเลยนะ เราก็ติดตามเขากลับปุ๊บ อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมเพื่อนๆยอดติดตามมันเพิ่มก็จริงนะ มันเพิ่มก็จริงนะครับ แต่ผ่านไป สองถึงสาม วัน ผมสังเกตว่ายอดติดตามลดฮวบเลยนะครับ นี่จากประสบการณ์จริงนะครับ คือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เอง น่าจะ สองสาม วันนี่เองครับ คือวันนั้นน่ะมีเพื่อนๆอ่ะมามามาคอมเมนต์เยอะนะครับ ว่าเออให้กำลังใจแล้วนะ ติดตามไปแล้วนะ อะไรอย่างนี้ เราก็ไม่รู้เนาะด้วยความที่เราไม่รู้ เราก็ยังไม่ได้ศึกษามาก่อนเนาะอ่าเราก็กดติดตามเขาไปเลย เราก็กดติดตามเขาไปเลยเนาะเราก็ไม่ได้อะไรมากมาย แล้วก็กดติดตามเขาไปอะไรเงี้ยเราก็เหมือนกับว่าเขากดติดตามเราเรากดติดตามเขา แต่ผมว่า การที่เราซับลดนะเป็นเพราะเรื่องนี้แหละครับ การคอมเมนต์เอ่ยคอมเมนต์แบบว่าแลกซับหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ ผมว่ามันผิดกฎเขาอยู่แล้ว คือระบบมันตรวจสอบได้อยู่แล้ว ระบบ เอ ไอ ของ YouTube น่าจะเก่งมากๆด้วย เขาตรวจสอบได้อยู่แล้วเนาะไม่ควรทำนะครับ คือแล้วก็การคอมเมนต์เหมือนกันการกดไลค์นะครับ เพื่อนๆ อยากให้ดูคลิปก่อนเนาะอยากให้ดูคลิปแบบยาวๆกันไปก่อนเนาะแล้วค่อยคอมเมนต์ค่อยกดไลค์บางคนนะ ผมไม่รู้นะ เฮ้ย เราเพิ่งลงคลิปยังไม่ถึงสามวินาทีเลย กดไลค์แล้ว อืมงงเขายังไม่ได้ดูเขากดไลค์แล้ว มันก็เป็นเป็นสิ่งที่ผิดปกติเนาะกดไลค์แล้ว บางคนก็ติดตาม ติดตามเรามาเพื่อที่จะให้เราอะติดตามกลับอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้เนาะคือจากวันนั้นที่ผมอะซับมันลดเนาะซับมันลดฮวบทีเดียวเกือบยี่สิบซับเลยนะครับ จริงๆซับผมมันแตะสองร้อยแล้วเนาะตื่นเช้ามาเฮ้ยหายไปเกือบยี่สิบซับคือตกใจมากพอตกใจมากก็เลย ลองค้นหาข้อมูลดูจากประสบการณ์ของเพื่อนๆแต่ละช่องแต่อะไรเงี้ยเขาก็แนะนำมาบอกว่า คือ ยอดซับลดอ่ะมันก็อาจจะเป็นเรื่องปกติ คือมันอาจจะมีซับผีด้วยนะครับ ซับที่แบบว่า มาติดตามเราเฉยๆแต่ก็ไม่เคยติดตามช่องอื่นเลย ไม่ไปดูคลิปดูอะไรใครเลยอย่างเงี้ย อันนี้คือซับผีเนาะ สร้างมาเพื่อติดตามอย่างเงี้ย อันนี้ระบบ YouTube นะเขาจะน่าจะ กำจัดออกอัตโนมัติอยู่แล้วเนาะ ไม่กี่วันอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะดูแบบ มันจะมีระบบตรวจสอบของเขาอะเนาะ ผมว่าเนาะ แล้วก็ ไอ้ที่คอมเมนต์นั่นแหละ อันดับสองเลยผมว่าในคอมเมนต์ แล้วก็พวกคอมเมนต์แบบแลกซับอะไรเงี้ย ไม่ไม่ทำนะครับ ไม่ควรทำเนาะ ไม่ดีนะครับ แล้วก็จากประสบการณ์ตรงเนาะ ผมเคยทำช่อง YouTube มาก่อน ก่อนหน้านี้ผมเคยทำมันเป็นช่องเกี่ยวกับ แนวทางซื้อลอตเตอรี่อะไรประมาณนี้ แต่ช่องเนี้ยเชื่อไหมเพื่อนๆ ซับเพิ่มขึ้นตลอดนะ ไม่ลดเลย เพิ่มวันละคนสองคน ผมก็ลงแนวทางซื้อลอตเตอรี่ให้เขาไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้ยอดซับก็จะถึงพันแล้วเนาะ ก็ทำไม่นานมาก แต่ว่าโอกาสเปิดสร้างรายได้มันมันน้อยนะครับ ผมกลัวว่ามันเปิดสร้างรายได้ไม่พะไม่ได้เนาะ ถ้ามันผ่านเกณฑ์ เพราะว่า มันมันสุ่มเสี่ยงอะครับ แนวทางซื้อลอตเตอรี่เนาะ มันสุ่มเสี่ยงอะไรเงี้ย ผมก็เลยมาทำช่องใหม่เป็นช่องนี้เนาะ เป็นช่องแบบว่า ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับ ชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ผมมาสังเกตนะ ช่องที่ผมทำก่อนหน้านี้ซับไม่ลดนะ ลดก็ลดน้อยมากแบบ สามสี่วันลดหนึ่งซับอย่างเงี้ยครับ มันเป็นเรื่องปกติถ้าอย่างเงี้ยครับ ก็ ใครที่ซับลดเนาะ ก็คงจะตกใจเหมือนผมเนาะ จากที่ไปหาข้อมูลมาก็ประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆ ครับผม ผมจะมาสรุปเนาะ สี่สาเหตุนะครับที่ซับหายเนาะ ซับลดลงนะครับเพื่อนๆ ก็คือ หนึ่ง ผู้ติดตามไม่มีตัวตนนะครับ ไม่เคยไปกด ดูวิดีโอใครเลยนะครับผมมากดติดตามเราอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่เคลื่อนไหวอีกเลยนะครับ อาจจะเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าซับผีเนาะ กดแค่ติดตามเรา เพราะว่าเขาก็ต้องป้องกันเนาะ YouTube อาจจะเขาก็รู้แหละ เขาต้องป้องกันแหละ แล้วเขาก็จะลบ account พวกนี้ที่ติดตามเราออกอัตโนมัติเนาะ เนี่ยครับ บางคนก็เหมือนกับว่าสมัคร account เยอะๆเพื่อติดตาม สรุป ไม่ได้นะครับ มันผิดกฎเนาะ YouTube เขารู้ครับ มันผิดกฎนะครับผม ข้อสองนะครับ ก็คือคอมเมนต์ คอมเมนต์แลกซับอะไรประมาณนี้ครับ คอมเมนต์แลกซับกันเนี้ยครับ ผิดแน่นอนครับเนี่ยครับ คอมเมนต์แลกซับเนาะ ให้กำลังใจกันไปแล้วนะ บวกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ บวกหนึ่งซับอะไรเงี้ย อย่าคอมเมนต์เลยนะครับ แบบนี้ไม่ดีนะ ซับลดแน่นอนครับ แล้วก็ ข้อสามก็คือ กดติดตามไป กลับทันทีเนี่ยครับ ลดแน่นอนครับ สมมติว่าเรากดติดตามเขากดติดตามเรามาปุ๊บ เราก็กดติดตามเขากลับทันทีเนี่ย ซับลดแน่นอนเนี่ยครับ ไม่เกิน สองสาม วันนะครับ เอ้า ซับเราหายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่า ถ้าเราจะกดติดตามเพื่อนจริงๆอ่ะ เราก็อยากให้อยากกดติดตามเพื่อนเหมือนกันเนาะ เพื่อนเขาอุตส่าห์มากดติดตามเราก็ให้เว้นระยะสัก สองสาม วันค่อยไปกดติดตามเพื่อนก็ได้นะครับ มันจะได้ไม่ผิดธรรมชาติเนาะบางทีแบบมันผิดธรรมชาติมากเลยนะ คือใครจะมาแบบโอ้โหชอบเรากดติดตามเราเราก็กดติดตามกลับทั้งที่เรายังไม่ได้ดูคลิปเขาอะไรเงี้ยมันก็ผิดธรรมชาติเนาะ ข้อสี่เลยนะครับการยกเลิกการติดตามนะครับอันนี้ก็อาจจะมีบ้างนะครับแต่ผมว่าเป็นส่วนน้อยเพราะว่าอย่างผมเนี่ยผมกดติดตามใครแล้วผมก็กดตามเลยผมก็ไม่ค่อยเลิกติดตามนะครับก็คือ ถ้าไม่แบบว่าเป็นคลิปที่แบบโหมันไม่ใช่แนวเราเลยอ่ะมันแบบมันรุนแรงอ่ะมันเนื้อหามันไม่สร้างสรรค์เลยมันแบบ มันเป็นบันด้านลบมากเลยอะไรเงี้ยบางทีเราก็เฮ้ยไม่ชอบว่ะเลิกติดตามดีกว่าอะไรเงี้ย มันก็อาจจะเป็นส่วนน้อยนะครับการที่กดยกเลิกติดตามนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เนาะผมก็เอาปัญหาปวดหัวมาเนาะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังเนาะจากที่เจอมานะครับยังไงก็ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องแก๊งคุงด้วยนะครับ ช่องน้อยๆเนาะเพิ่งทำได้เดือนเศษๆนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันเนาะ บ๊ายบายนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ